ໂດຍ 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 ອ່າ ລຸກໃໝ່ ລຸກໃໝ່ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ ສິບ ສິບເອັດ
ອີຫຍັງໄອວີ
ສາມ
ໄອວີຮຽນຍ່າງຫວ າ
สี่ สิบปะปะ
ໂອ້ຍ ໜຶ່ງ ປີກັບ
ห้า หก
ຈັກມື້ແລ້ວນີ້ນີ້ນະ ຍັງຍ່າງບໍ່ແຂງເທື່ອ
เก้า เก้า เอ็ด แม่ตู้เฮียนย่างนะนี่แม่ตู้เฮียนย่าง โค้ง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 เบิ่งทางแน่ เบิ่งทางแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งทางแน่ แย่นเฮ็ดมือเดียวก็เป็นก้นแพะลงแหละเนี่ย ไป โอ้ยดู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 จับสองมือ จับสองมือ ลูกสิเฮ็ดเก่งหลาย มือเดียวลูกก็สองมือลูกก็ยังบ่แข็งเลยจ้ะ เฮ้ย เฮ้ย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 เบิ่งคักเลยเด้สิเกาะหันเกาะนี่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  ไป มาได้
ຂີ້ຄ້ານແລ້ວ
พลาดละคุณนะคุณนะ
ຂີ່ລົດແລ້ວນີ້ນະ
พลาดละ มา พักผ่อนละ สืบต่อ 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 เฮ้ย ว่า.